สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟนประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ใน ไอ ดี พี่บัต nobody X แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาด่า ไอ ดี nobody X เพราะว่าศึกดวลฮีโร่ไม่มีทั้งจีน่าวูดและ nobody X อยู่ในอยู่ในศึกดวลฮีโร่ครับเขาไปอยู่ศึกดวลปีศาจแล้วพี่บัตเข้าชิงกับเจ็ดหกหกเจ็ดซึ่งฝั่งปีศาจเราเคยดูอยู่แล้วนะครับแต่มันจะดูฮีโร่กันนะครับเป็นศึกซอมบี้แมนปะทะซอมบี้แมนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้บลิงไม่มีซอมบี้แมนและ ซูซี่ไม่มีซอมบี้แมนเหมือนกันจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับน่าจะมัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ้าว มันต้องรออีกหนึ่งนาทีวะทุกคน <laughs> มันจะกดดูไม่ได้อาจจะกดดูไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูปีปีศาจก่อนแล้วกันไปดูปีศาจก่อนอ่าเป็นพี่บัสเจอเจ็ดหกหกเจ็ดนะเดี๋ยวเรากดข้ามเนาะกดข้ามมันน่าจะค้างนะครับอันนี้จัดทีมมาคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันแต่เรามีเมลสกัดอยู่ตรงกลางนะครับเอาไว้หลบยุงนะครับยุงเขาอยู่ตรงข้ามกับเมลสกัดเลยนะประมาณนี้แต่ว่าของเราได้เปิดก่อนนะครับสำหรับฝั่งพี่บัสอยู่ที่อยู่ฝั่งสีฟ้านะครับเดี๋ยวเรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะไปดูกันว่าศึกฮีโร่เป็นยังไงเราจะไปดูเจ้าซอมบี้แมนที่ไม่มีอาวุธเฉพาะเพราะว่า ทั้งจีนาฮูทั้งโนบาเดกไม่ได้อยู่ฮีโร่แล้วอยากดูว่าตอนซอมบี้แมน UR ปะทะกันในศึกดวลฮีโร่ที่มันเป็นรอบชิงมันจะเดือดขนาดไหนนะครับผมขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกัน เออ มีโค้ดไหมครับไม่มีครับถ้ามีเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบในชุมชนนะครับถ้ามีโค้ด Richman Shop นะครับ โค้ด Richman Shop หน้าโอ้ตั้งแต่พี่ทำมาก็ไม่ไม่เคยมีเนาะเดี๋ยวถ้าถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่ะก็ขอแสดงความดีกับพี่บัตรด้วยครับได้แชมป์ศึกดวลปีศาจครับแต่ว่าแบบเอาจีจีเซว่าไปดูกัน <laughs> ปปอยแล้วตรงนี้เอามาดูกัน ว่าเป็นอย่างไรตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขอเปิดในเวอร์ชันเพื่อความหล่อที่จะจบไวขนาดไหนครับนี่มีซอมบี้แมน UR และ เจ จี แซดมาเจอกับฟูลูครับ มาครับตรงนี้แฟลชประกายแสงดาเพลงแสงน้ำป่าไปเลยครับมูเกเตดืเซสกิปาดไปตรงนี้แล้วมูเกเตดืเซสกิสวนขึ้นกันมาครับ ประชิดมา และก็ ซอมบี้แมนครับขวานสะบั้นครับขวานโจมตี สะบั้นแขนขวานสะบั้นดีกว่าไหมขวานสะบั้นเท่กว่าตรงนี้ แล้วก็ไล่ ulti อีกแล้วครับดาบแห่งแสงเราจะเห็นดาบแห่งแสงไปเรื่อยๆนั่นนี่นี่ครับเห็นดาบแห่งแสงไปเรื่อยๆนั่นเองโอ้โห ตรงนี้ฮะติดโล่ไปเลยครับโอ้เจอดาบเจอขวานสะบั้นตรงนี้ลบโล่ไปอีกครับโอ้ แล้วมี Tank Top Master ครับฝั่งของ ฝั่งของฟูลูนะฮะ แต่ของ เจ จี แซด ไม่ได้ใช้ Tank Top Master นะแต่ไปหวานเลยร้อยครับ ซูเปอร์ลอยมันต้องไปย้ำหม่อมครับอุ้ยจะจบไวหรือเปล่าครับ จบไวหรือเปล่าครับอย่างนี้ดาบแห่งแสงครับ เอาเรื่องฮะ ปาดไปเปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนครับฝั่งฝั่งฮีโร่นะโอ้แล้วขวานโจมตีครับ ปาดไปตรงนี้อีกทีหนึ่งโอ้ แล้วมาครับดาบเป็นแสงศูนย์ขึ้นกลับมาครับ เอาเรื่องนะตรงนี้เอาเรื่องนะ อู้ มากันต่อครับ ซอมบี้แมนครับเพิ่งถึง turn ครับดาบขวานโจมตีมาครับใส่แถวหน้าครับแต่เลือดแทบไม่ลดครับ เจ จี เราเรื่องจัดจัดนะ ตรงนี้ไล่ ulti ครับดาบแห่งแสงครับมาอีกทีหนึ่ง จึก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 โอ้โหยังต้านทานไว้ได้ฮะ ฝั่ง เจ จี แซ ใกล้จะถึง turn ของแฟลชประกายแสงแล้วมาดูครับ turn ของแฟลชประกายแสงครับดาบแห่งแสงครับ หมูเกติดิสสกีไปห้าสิบเก้าล้าน damage ครับลงไปนอนหนึ่งตัวแล้วก็สปอร์เราดาดารักชายแล้วมาครับลาไล่กันสิพี่ยังไม่ได้รีวิวคอเด็กเลเวลสี่เลเวลสิบเลย เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะ เอาเก็บไว้เก็บไว้เป็นคลิปสำรอง <laughs> มาครับเสียงความหวังมาอีกประชืดมาแล้วนี่เลยฮะฮิวมาเลือดเต็มแบบนี้โอ้โห รู้เรื่องฮะแปลว่าต่อให้รอบชิงก็ตามซอมบี้แมนก็จำเป็นสำหรับฝั่งทีมฮีโร่เนาะที่บอกว่า top เซิร์ฟเจอกันนะครับ โอ้โหแล้วติดโล่ไปแบบนี้ฮะจะจบไวหรือเปล่าครับเสียงความหวังกันมาครับปาชืดกันมาครับตรงนี้ แล้วก็ดาบแห่งแสงครับอ่าจู่โจมโจมตีคืนแสงกันไปฮะ แล้วลงไปนอนครับแล้วจักรพรรดิเด็กไม่มีลูกไฟใช้ด้วยครับตรงนี้ก็จะเซตหยอดไปหนึ่งทีเซตหยอดแค่ทีเดียวด้วยครับเพราะว่า แทงท็อปมาสเตอร์แพ้สี่พิเศษแค่ขั้นเดียวเท่านั้นแล้วไปหวันหมดเลยแล้วเหลือแค่แฟลชประกายแสงตัวเดียวที่จืดอยู่แล้วฟาดกระบองกระบองฟาดธรรมดาก็ติดโล่กันไปโอ้โหโฮโลแกรมสไตล์มาครับ โอ้จบไวจัดๆนะ ตอนแรกผมกะจะไม่สุ่มซอมบี้แล้ว part หนึ่งก็เกียนจริงเขาบล็อกลูกไฟด้วยเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับ เจ จี แซ ด้วยครับตรงนี้ฮะได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่กันไปครับอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับ ลานประลองนะครับลานประลองเป็นพิบัติที่หนึ่งนะครับอุ้ยแล้วเอซ่าคิงมาว่ะ ช่วงนี้เอซ่าคิงลุง เจ จี เอส จีน่าวูดจะสลับที่กันเนาะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้อัปเดตนะครับ แล้วก็ดวลสุดยอดก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ไอ้นี่กันไปนะครับผัดกันไปอันนี้น่าสุดยอดครับขุนเขา นี่พี่บัตนะครับที่หนึ่งนะครับจีน่าวูดที่สองพี่บัตที่หนึ่งจีน่าวูดที่สองแต่ว่าก่อนถ้าก่อนที่ซอมบี้แมนจะเข้าจีน่าวูดจะจะได้เปรียบนะเพราะว่าจีน่าวูดสามารถสลับเมทัลไนท์มาได้นั่นเองแต่ตอนนี้คือ เอาเรื่องครับส่วน real time เดี๋ยวผมเล่นให้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้แต่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว real time น่าจะเล่นไปแล้วละ real time น่าจะเล่นไปแล้วนะครับส่วนเขตศึกดวลแรงที่สุดก็รอดูครับรอดูเขตศึกดวลแรงที่สุดแน่นอนนะครับบิซอมบี้แมนครั้งแรก UR ครั้งแรก ของ ไอ ดี นี้นะครับผมโอเคอัปเดตประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปลุยโอ้ยได้กรอบอ่ะ ได้กรอบเฮ้ยแล้วนี่อะไร นี่คือรางวัลบริจาคของท่าน อะไรอ่ะได้โกด้วยเหรอเฮ้ยได้ได้เพชรด้วยเหรอ เอาเรื่องบริจาคอะไรวะ เอาเรื่องอ่าโอเค ส่วนซอมบี้แมนพีบัตก็ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับก็ความเร็วเท่านี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่กำลังชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ